สวัสดีครับเพื่อนๆ
สวัสดีครับ
ครับผมแบงค์ถั่วต้มครับ
ผมเอ๋บะหมี่แห้งครับ
ครับเราสองคนนับกับเพจ
เจี๊ยะป้า ต๊าอ่วยครับ
เราจะพาไปกินชิมช็อปเที่ยวแบ่งปันสาระความรู้ทั่วไทย
และทั่วโลกโอ้โห
โอ้โหทั่วโลกคุณนี่
เป็นไง
มันสุดยอดจริงๆครับ
ยอด
ครับวันนี้นะครับคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวไวเลสไมค์นะครับที่เพิ่งสั่งซื้อนะครับ จากร้านเครื่องเสียง LTM นะครับ
ครับผม
ร้านนี้อยู่แถวประเวศนะครับผม
ครับ
มีอาเจ้คนหนึ่งบริหารงานอยู่
ครับ
นะครับวันนี้จะมารีวิวให้ดูว่าได้รับของแล้วมา test ดูว่าเสียงเป็นยังไง
ครับ
ครับแล้วพี่เอ๋เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้เสียงชัดมากแน่น คมชัดลึก
ครับ คลิปนี้นะเพื่อนๆลองเข้าไปฟังดูเนี่ยเรากำลังคุยกันอยู่เลย
ครับ
นะครับว่าเสียงเป็นยังไง
โอ้วันนี้เอ๋บะหมี่แห้งก็จะมาหาพี่แบงค์นะครับ ผมก็จะเดินหาพี่แบงค์ไปเรื่อยๆ แต่ยังไม่เจอพี่แบงค์เลย แต่ลมเย็นสบายเหมือนฝนใกล้จะตกเลยนะครับ ไม่รู้ว่าพี่แบงค์มีอะไร จะคุยเรื่องอะไรหรือเปล่าไม่ทราบครับ ผมก็เดินไปเรื่อยเดิน มองหาพี่แบงค์ไปเรื่อยนะครับ แต่ยังไม่เจอพี่แบงค์เลย ไม่รู้ว่าอยู่ไหน เดินหาอยู่เนี่ย ไม่รู้ว่าอยู่ประเทศไหนเนี่ยแล้วบอกให้มารอที่สนามเด็กเล่น ผมก็มารอสนามเด็กเล่น โอ้ยจะเป็นลม พอ หน้ามืด นี่นะ หนึ่ง สองโอ้ยไม่ไหว จะเป็นลมนะเนี่ยโอเค ได้แค่ทีเดียวเดี๋ยวลองดูพี่แบงค์ว่าจะได้กี่ทีนะครับครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับพี่เอ๋ครับ
สวัสดีครับพี่แบงค์
ครับวันนี้นะครับเราสองคนนะครับกับเจียะป้า ต๊าอ่วยนะครับ
ครับผม
ตอนนี้เรามาลอง test เสียงตัวไวเลสไมค์นะครับที่เพิ่งสั่งมาใหม่นะครับว่า
ครับผมจากประเทศนอก
จะมีเสียงคุณภาพดีขนาดไหนนะครับ
ครับผมครับ
แล้ววันนี้เมื่อกี้เห็นพี่เอ๋ไปออกกำลังกายเป็นไงบ้างครับ
โอ้โหทีเดียวเหนื่อยมาก
เป็นไงครับโอ้โหแก่แล้วสิครับ
โอ้ยยังไม่แก่
ฮะ
นี่ดู ปึ๊ก
โอ้โห
พอ
ดูโชว์เพื่อนๆหน่อยอีกทีนึง
ปึ๊กให้มาเอาเป็นลูก
โอ้โห มีไหม ลูก
ลูก
อะไรลูกหนู <laughs> ไม่ไหวนะได้เมื่อกี้เห็นได้3
หนู ลูกหนู
ทีเอง
โอ้ย
ฮะ
มันต้องฟิตก่อนมันต้องฟิตก่อนโอ้เดี๋ยวรอ เมื่อรูริมปังชน น้ำเรือ ต้อยทะทัน ที่ใจแสนหวานนี่น่ารำคาญนกใจให้ใจคู่ พี่จะเอาอย่างมัน หรือพี่จะเอาอย่าง ไม่ได้หันเลยไป
โอ้โห
เป็นไง
แหมฟังจากเพลงก็รู้แล้ว ผมก็นึกว่าใคร
เป็นไง
ที่แท้เอ๋บะหมี่แห้งมาร้องเพลงอยู่แถวนี้นี่เอง
เป็นไง โถ่เอ้ย
ฮะ
อากาศมันดีก็เลยมาร้อง
ไหนขอเพลงวัยรุ่นหน่อยดิ
โอ้วัยรุ่นเพลงอะไรอะวัยรุ่นนะ
ไม่รู้เพลงวัยรุ่นลองดู
เพลงอะไร เพลงอะไรวัยรุ่นนะ
เอานี้เมาคีล่าสัตว์เว้ย ลองดูดิเมาคีล่าสัตว์ทำไงทำไง
โอ้ ร้องไม่ได้ร้องไม่ได้โน่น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 โหดู
ฮะ
น้องๆเข้ามา สัมมนา โอ้โห
โอ้ร้องเพลงนี่เก่ากึกเลยวัยรุ่นนะวัยรุ่นไม่ได้เหรอ
โอ้ มา เอาพี่ปูมาพี่ปูเอาพี่ปูนะพี่ปู
พี่ ปูที พี่ปูว่ามา
พี่ปู พี่ปู
ร้องพี่ปูอ่ะหันหน้าไปทางโน่นริมน้ำหันหน้าไปทางริมน้ำเร็วร้อง3 2มา
เพลงอะไรดีครับ
เพลงอะไรดิมือปืนมือปืนอ่ะ
โอ้โหไม่เอามือปืนร้องลำบาก
ผ่านไป 2 ปี
เนอะอันนี้มันเพลงอะไร
ไม่รู้อ่ะ
กันไถขึ้นลาน
เร็ว
หรืออะไรนะ
เร็วเร็วโอ้โหกล้องรอจะหมุนรอบตัวแล้วเนี่ยทำ
สุดใจเหรอ
MV เนี่ยเร็ว1 2
จากไป2 ปีนี่ จากไป2 ปี ที่เธอได้หายจาก
นี่นะครับเรากำลังทำ MV นะครับ
เขาว่า
นี่นะครับ
พ่อแม่เธอนั้นพาไปขาย
MV นะครับ โอ้หมุนรอบนี่นะครับ
เจ็บและช้ำต้องจำทนเพราะความจนบังคับจิตใจ จากเพียงหาดมาขายตัวอยู่ไม่โอโลก ที่ตั้งตารอ ให้เธอกลับคืนบ้านนา ถึงไม่มีทีวีตู้เย็นก็ไม่เห็นเป็นไร ถึงตามค่านิยม ของคนเก่าล้าสมัย จบแค่นี้ครับ
โอ้ตะเบอร์ตะเบอร์เย
ร้องได้แค่นี้
้ แหมร้องไม่ธรรมดาเนี่ย
โอ้
คลิปนี้นะจะดูว่าครับ จะมียอดติดตามหรือยอดวิวกี่ล้านนะครับ
หรือว่าจะมีคนด่า
เดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับขอบอกเลยนะครับว่ามันใช้ดีมาก นะครับนี่มาลองเทส
ครับผม ครับ
หลายๆสถานการณ์แล้วครับแม้กระทั่งลมแรง แม้กระทั่งที่เงียบๆแม้กระทั่งรถวิ่ง
ครับแล้วก็รถวิ่ง ครับ
นะครับ คุณภาพเสียงออกมานี่สุดยอดจริงๆนะครับ
ครับผม ครับ
สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาไวเลสไมค์นะครับ
ราคาก็ไม่แพงนะครับ
ราคาไม่แพงไวเลสไมค์ที่คุณภาพนะครับเพื่อไปใช้ในการทำ
ครับผม ครับผม
YouTube
ครับผม
เบอร์หรือว่าใช้ในการไลฟ์สดอะไรพวกนี้นะครับ
ครับผม
ก็ติดต่อไปที่ร้าน LTM ได้นะครับ
ครับผม
หรือไปที่หน้าเพจของ อาเจ้เขาก็ได้นะครับ LTM นะครับเครื่องเสียง
ครับ
LTM
ครับ
หน้า Facebook เขาจะมีนะครับ
ครับผม
แล้วก็อาเจ้ดีมากเลยครับอันนี้เราสั่ง มาแล้วเก็บเงินปลายทาง
ครับผม
ถือว่าก็สุดยอดมากนะครับ คุณภาพครบของครบกล่องแพ็คเรียบร้อย
ครับผม ครับ
นะครับผม
ครับ
งั้นคลิปนี้เรารีวิวเท่านี้นะครับพี่เอ
ครับผม
ครับงั้นฝากเพื่อนๆนิดนึงนะครับ
ครับ
ถ้า ยังไงช่วยเข้าไปกดติดตามเพจเจี๊ยะป้า ต๊าอ่วย
ครับผม
ทั้งทาง Facebook และ YouTube นะครับโดยพิมพ์
ครับ ภาษาไทยครับผม
คำว่า
เจี๊ยะป้า ต๊าอ่วยครับผม
นะครับ และจะได้พบกับเราสองคนนะครับ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้รีวิวเท่านี้นะครับ
ครับ
ฝากเพื่อนๆไปกดติดตามให้เยอะๆนะครับ
ครับ
ขอบคุณอาเจ้มากครับอาเจ้อย่าลืมติดตามด้วยนะ
ครับผม
อาเจ้นะเราสั่งอาเจ้แล้วติดตามด้วยโอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับขอบคุณครับ